ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการคืนสินค้าในการขายและการซื้อค่ะ วิธีการคืนสินค้าเป็นวิธีจัดการในกรณีที่เราขายสินค้าแล้วมีการคืนสินค้ากลับมา หรือซื้อสินค้าแล้วต้องการคืนสินค้านั้นกลับไปค่ะ ไม่จำเป็นต้องจัดการกรอกข้อมูลในเมนูส่งคืนแยกต่างหาก สามารถทำการคืนสินค้าในหน้าสร้างใบขาย และหน้าสร้างใบซื้อได้เลยค่ะ เราจะมาทำการคืนสินค้าในการขายกันก่อนนะคะ ในตอนที่ขายสินค้าเราระบุจำนวนสินค้าเป็นจำนวนบวก แต่ถ้าเราจะทำการคืนสินค้า เราจะต้องระบุจำนวนสินค้าเป็นจำนวนติดลบค่ะ อันดับแรกในการทำการคืนสินค้าก็คือ เริ่มจากระบุวันที่ที่เราคืนสินค้า ระบุลูกค้าที่คืนสินค้ากลับมา ระบุสถานที่ให้สินค้าที่คืนมานั้นกลับเข้าคลังที่ต้องการ เมื่อระบุรายละเอียดด้านบนเรียบร้อยแล้ว มาที่รายละเอียดส่วนล่าง ระบุสินค้าที่ทำการคืน หากมีสินค้าที่คืนจำนวน ห้า ชิ้น ก็ระบุติดลบ ห้า ลงไปในช่องจำนวน แล้วก็จะเห็นว่าราคาก่อนภาษีและภาษีก็จะติดลบไปด้วย ดังนั้นจำนวนหนี้ที่เหลืออยู่ของลูกค้ารายนี้ที่เป็นลูกหนี้จะถูกหักออกตามจำนวนเงินที่คืนสินค้านั่นเองค่ะ เมื่อระบุข้อมูลทุกอย่างที่ต้องการเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึก เท่านี้การคืนสินค้าก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่ยังมีอีกวิธีหนึ่งในการคืนสินค้าก็คือ มาที่รายการขาย คลิกเข้าไปที่รายการขายที่ต้องการ จากนั้นก็จะปรากฏหน้าต่างปรับเปลี่ยนการขายขึ้นมาค่ะ ที่ด้านล่างของหน้าต่างจะมีปุ่มคำว่าคืน เมื่อกดปุ่มคืน ก็จะคัดลอกสลิปการขายดังกล่าวขึ้นมาอีกสลิปหนึ่ง แต่ในช่องจำนวนจะเปลี่ยนเป็นจำนวนที่ติดลบแทนค่ะ จากนั้นก็กดบันทึก เมื่อทำการคืนสินค้าแล้ว จากนั้นก็มาที่สถานะการขาย สามารถตรวจสอบเฉพาะจำนวนที่ติดลบได้ โดยเลือกในช่องประเภทธุรกรรม เป็นคืนสินค้าค่ะ แล้วกดค้นหา ก็จะปรากฏรายการขายที่เป็นการคืนสินค้าขึ้นมาค่ะ ในการซื้อก็เช่นกัน เหมือนกับการขายเลยค่ะ ระบุวันที่ที่ต้องการคืนสินค้า ระบุลูกค้าผู้ขายที่ต้องการคืนสินค้า ระบุสถานที่ที่เราซื้อสินค้าว่ามาจากที่ไหน เพื่อทำการคืนสินค้าให้ถูกต้อง จากนั้นมาระบุสินค้าที่ต้องการคืนในรายละเอียดด้านล่าง หากต้องการคืนสินค้าจำนวน สาม ชิ้น ก็ระบุจำนวนสินค้าเป็นลบสาม แล้วก็จะเห็นว่าราคาก่อนภาษีและภาษีก็จะติดลบไปด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นจำนวนหนี้ที่เหลืออยู่ของผู้ขายรายนี้ที่เป็นเจ้าหนี้ จะถูกหักออกตามจำนวนเงินที่คืนสินค้าเหมือนกับการขายเลยค่ะ และในการซื้อก็สามารถทำการคืนสินค้าอีกหนึ่งวิธีหนึ่งเหมือนกับการขายได้เช่นเดียวกันก็คือ ไปที่รายการซื้อ คลิกรายการซื้อที่ต้องการคืนสินค้า จากนั้นก็คลิกปุ่มคืนที่ด้านล่าง ก็จะคัดลอกสลิปการซื้อดังกล่าวขึ้นมาอีกหนึ่งสลิป และในช่องจำนวนก็จะเปลี่ยนเป็นจำนวนที่ติดลบแทนค่ะ